อย่าเอาใต้เท้าพอ
ดูมองหน้า
แหมเฮียกูสยองแล้วนั่งขัดสมาธินะ
นั่งสมาธิค่ะพนมมือ
นี่เขาตั้งใจมาเองเลยเหรอ ไม่ได้บังคับเมียมานะ โอเคถือไว้
ผมไม่อยากพาครับเพราะเราเห็นเขาท้องเขาเจ็บรุนแรงไม่ได้ครับกลัว
อ๋อมาไม่ตีไม่นี่มาเข้ามาใกล้นะ
ลงมือหลับตา
สัญญาจะไม่ตีพนมมือหลับตา เวสะภุสะออกมาออกมาออกมาไอ้ผีไอ้สะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติปิติสีเลยเลยอรยันโตเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติปิติสีเลยออกมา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  ไอ้สักไอ้เวสะภุสะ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 เอ้ยที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะออกไปซะนะที่อยู่ในตัวนะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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 เวสะเอามาเข้ามาใกล้ขอดูหัวที
จริง
ท้องเขาผ่าตรงไหนมานะเขาผ่าตรงไหนมา
ท้องน้อย
สามรอบ
อาการเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาปวดท้องมานานแล้วครับ
เออมานี่หลับตาทีดีนะนี่มีแหละมีแน่นอน1,000,000% นี้ก็มีไหมใกล้
แอบ
หนีมันอยู่ในหูอยู่นี่แหละวิ่งนี่แหละมานี่ หลับตา เวสะภุสะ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 มีเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาออกมา ออกมาไอ้ผีออกมาออกมา เกี่ยวออกอยู่เนี่ยออกมา ออกมาที่สิงสู่อยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกออกมานะ เวสะภุสะเวสะภุสะออกมาออกมา เวสะภุสะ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  ทำไมมึงเอายังไงคุยดิ บอกไหมมึงจะเอายังไง ไอ้ผี มึงอยู่กับผัวสุดที่รักของเขามึงรักผัวเขาหรือไง มึงจะเอาไงใคร มึงมาจากไหน ว่าไงมาจากไหน มาจากไหนผีเร็วดิพูดกัน มาจากไหน
กูไม่บอก
ไม่บอกด้วยเฮ้ยเอ้ยทำไมถึงไม่บอก ฮะเอาจับนอนปื๊ดมามึงไม่บอกได้ ข้างนี้มามึงไม่บอกใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอ เวสะภุสะเวสะภุสะมึงจะบอกไม่บอก ไอ้ ดื้อฮิบหาย มึงบอกก่อนเร็ว กูอยากรู้เฮ้ย เร็วบอกก่อน อะไรนี่แหละโอ้จะถอดนี่แหละโอ้โหตายแล้ว บอกมา บอกไม่บอก ไป ข้างนึงนี่มึงกำลังวิ่งเฮียวิ่งอยู่ ยัดเป็ด มึงนี่เฮ้ยแน่นอนจริงเว้ยสัตว์ไม่บอกด้วย โอ้โห ลมหน้าเลย ไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาปากรับดิสัตว์ ไป ออกไปซะมึงไอ้ผี ไปอยู่หัวแหละไอ้สัตว์แต่กูไอ้นี่ไม่ได้งั้น กินอยู่เธอกับ บอกไม่บอกไอ้ผีเอายังไง
ไม่บอก
บอกไม่บอกอยู่เนี่ย
กูไม่บอก
บอกมา
กูไม่บอก
มึงจะบอกไม่บอก
ไม่บอก
มึงจะออกไม่ออกดีกว่า
ไม่ออก
โหอีสัตว์ทำไมมึงถึงไม่ออก ฮะไอ้ผี แม่พูดมาดิ ออกไม่ออก
กูจะเอาร่างนี้
ทำไมถึงเอาร่างนี้ มึงเป็นอะไรกับมัน
ไม่ได้เป็นอะไรกับกู
แล้วมึงจะเอามันไปทำไม
กูจะใช้ร่างนี้
อุ้ยเฮียมึงถามหัวก่อนไอสัตว์แล้วมึงถามมีดในมือกูด้วย มึงจะออกไม่ออก
ไม่
ทำไมถึงไม่ออก มึงจะเอาร่างนี้มึงจะเอาร่างนี้ไปทำไม ฮะ มึงหนีหรือไง โอ้ไอสัตว์ผ่าตัดตรงไหนมาวะข้างล่างเลยใช่ไหม
ท้องครับ
ท้อง
คือเราไปผ่าตัดมาแล้วเราในเววิทยาศาสตร์ไม่หายเราไปหาไสยศาสตร์พอกลับมาเลยมีเรื่องนี้ตามมามันอยู่มา5 เดือนแล้วครับเป็นแบบนี้
5 เดือน
ครับก็คุยกับผม
ไปรับขันอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รับครับไม่รับ
ไม่รับแน่มึงมาจากไหนคุยกับกูก่อนอีเวนมึงจะร่างนี้ทำไม มึงมาจากไหนมึงบอกกูมาก่อนที่มามึงอะ เร็วมึงไม่ต้องมาสบตากู เอาสบตามามึงมาจากไหนบอกกูมาก่อนเร็ว มึงมาจากไหนดีกว่า เร็วดิเดี๋ยวกูหลงรักนะไอ้สัตว์สบตาอย่างเงี้ยเร็ว เร็วมาจากไหน อยู่กูเปล่า มาจากไหน มึงมาจากไหน โอ้โหจากคนรักษาวิทยาศาสตร์แม่งกลายมาเป็นไสยศาสตร์ได้นะ งงกูต้องดูไอ้เชี่ยมาจากไหนหาที่มาก่อนใจเย็น
น่าจะถ้าในใจผมน่าจะเป็นสำนักแถวบ้าน
เออกูว่างั้นแหละ
เพราะว่าเขามีฤทธิ์นะ
ฮะ
เขามีฤทธิ์นะครับเขาเก่งนะเขารู้ทั้งหมดนะ
เออ
ใครมีอะไรเขามองผ่านว่าคนนี้มีอะไร
ใช่ไหมมึงไปรับมาจากนั่นใช่ไหม แล้วมึงต้องกลับไปหาเขาถ้าไม่กลับแม่งก็ไม่ดีขึ้น
ใช่อาจารย์ต้องส่งแบบ
ถ้าไปหาเขาแม่งก็ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดออกมาปั๊บแม่งไม่ดีขึ้น มึงจะไปไม่ไปให้เวน ถ้ากูก็คิดแบบมึงแหละ เหมือนกับว่าตอนแรกก็เป็นทางวิทยาศาสตร์อะแต่ว่าไปแสวงหาปั๊บเนี่ยไปแสวงหาที่มาที่ไปคือไปที่นู่นที่นี่นั่นพวกนี้แม่งก็เอาไปเอาผีไปฝาก
ครับแค่ปวดท้องไม่หาย พอกลับมา
มูผิดชีวิตเปลี่ยน
หมูผิดชีวิตเปลี่ยนอีสัตว์ไปไม่ไป อีฮะ อือหือขาวนี่กูมันซ่อนไปไหนวะไอสัตว์เฮ้ยโอ้ยขากู
บอกแล้วครับว่าจะแบบ
มันหลบ คือไม่ใช่หรอกไอสัตว์จุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงนั้นทีนี้มันพามา ออกไม่ออก ออกเปล่า เฮ้ยที่จากคนแม่งปกตินะคนเขาปกติเลย5 เดือน ไปเถอะกูขอร้อง
ไม่
มึงกลับมึงมาจากไหนดีกว่า เอามึงมาจากสำนักนั้นใช่ไหม ใช่
บอก
มึงไม่ต้องมาไม่บอกหรอกไอ้สัตว์เขารู้หมดแหละไอ้เหี้ย กลับสำนักไหม ตอนนี้เป็นลูกศิษย์กูแล้ว เขาเป็นศิษย์กูแล้วรู้เปล่า ครั้งนี้ไหมกูหาตัวก่อน เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวกูขอเวนี้ก่อนตรงเขาผ่าตรงนี้ใช่ไหมข้างล่างนี้ป่ะตรงนี้ไม่โดน ตรงนี้ก็คือไม่เจ็บ
เป็นปัญหา ผมไป
ไอ้ที่อยู่ลำไอ้ ออกไม่ออก ไอ้ผมบอกแล้วไงไป ส่งข้างล่างนี่ใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ได้ผ่านไปไปมึงกลับสำนักไปอีห่า ไอ้ คือไม่โดนจุดไงเนี่ยที่เราทำมาคือมันรู้ไง เอ้ยกลับนรกไปซะมึง กลับนรกเอ้ย เอ้ย มึงจะออกไม่ออก ออกเอา กลับไปกลับร่างทรงไหมมึง ไป มึงจะไปไม่ไป ฮะมึงไปยัง มึงไปได้ยัง แล้วมึงจะบอกหรือยังมาจากไหนฮะอีเฮอ ฮะ ฮะ
กูบอกแล้ว
มึงมาจากไหน
โอ๊ยมึงไปกูก่อน
กูไม่ปล่อยมึงมาจากไหน มึงมาจากไหนมึงบอกก่อนมึงมาจากไหน มึงมาจากไหน
กูมาจาก สำนัก
นั่นไงกูว่าแล้วไงมึงจะกลับสำนักมึง
กูกลับแล้ว
ไป ไป ถ้าไม่ใช่ขุนกวีนะไอ้เหี้ยกูแม่งงามง่ามมือง่ามเท้า ความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่
โอ๊ยกูเจ็บ
อ้าวมึงก็เหรอ มึงไม่รู้จักอสูรอย่างกูหรือไงไอ้สัตว์ ไป มึงมันไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยแต่กูแค่ดูแผลผ่าตัดแค่นั้นแหละไปอาบน้ำมนต์นะยังไงไปดูอาการนะกูบอกแล้วว่าในการที่ไปมูที่อื่นเนี่ยยิ่งตระกูลร่างทรงเนี่ยมันไปรับอะไรมาไม่รู้บางทีมันใส่เพื่อเลี้ยงไข้การเลี้ยงไข้คือว่าไปหาเขาหาย
ใช่ครับเพราะว่าคนอื่นไปเนี่ยเขากลับหมดแต่เวลาผมไปเนี่ยเขาจะให้อยู่จนแบบ
ถูก เอาเลยกูรักษาให้แล้วเดี๋ยวไงก็มาอีกเดี๋ยวมันส่งมาอีกกูก็รักษาอีก มันรู้ไงว่าไอ้เหี้ยแม่งเนี่ย มันถึงหลบอยู่ตรงนั้นไง ดื้อนัก ไม่ใช่แผลนะเมื่อกี้ไม่ได้โดนแผลเขานะแผลอยู่ข้างล่างผมแค่จี้เบาๆตรงเนี้ย โอ้ยมาลากอีกอันนี้ใครอีกเนี่ย ยังไง
ผมบอกแล้วครับว่ามัน
ลากมาอีกมาโอ้ยสัตว์มึงตอแหลกู
เจ็บแล้ว
มา
แต่หนูว่าเจ็บนะ
ก็รู้
เขาอะดื้อมากเลยนะ
ใจเย็นนะ
เขาทรมานร่างกายหนูเยอะเลยอะ
แต่ มันผ่าตรงนี้แต่ตรงนี้ตรงนี้ไงเอานี่มาเข้ามาใกล้มาเร็ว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 ไอ้หนู
แม่เบาๆหน่อยได้ไหมอะหนูว่าเจ็บ
กูก็ทำเบาๆอีเหี้ยกูทำแรงตรงไหนนั่ง
เจ็บมาก
อาถือมันต้องเจ็บ
เขาดื้อมากเลยอะเขาบอกว่าเขามาเนี่ยเขาจะซ่อนเขาจะแอบ
ไม่เป็นไร แอบสิ เดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวให้ผัวมึงจิ้ม
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
พนมมือหลับตา
โอ๊ย
เอายัง โอ้ย ตอแหล ออกไป กลับร่างทรงไปซะกลับไป มึงกลับยัง มึงโกหกกู ไป กลับสำนักไป เฮ้ย
ผมปวดนะ
มึงจะไปหรือยัง
ผมขอไม่ได้หรอร่างนี้
กูไม่ให้ไอ้เหี้ย ลูกศิษย์กู มึงไปขอร่างอื่นนู่นไปอยู่กับหมูกับหมากาไก่ไอ้สัตว์ไม่ใช่มาอยู่กับคนกับลูกศิษย์กู มึงเข้าคนอื่นกูไม่รู้แต่ตอนนี้มันมาหากู
ปวดนะเจ็
ออกไป
บ เจ็บ
หลุดไป เออ เก่งไหมเหรอ ออกไม่ออก
โอ๊ย
ออกยัง
ปวดอ่ะ
ออกไป ออกไปซะ เก่งไหมเหรอมึงอะ
โอ๊ยปวด
เฮ้ย เฮ้ย เก่งไหมเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจับนอน จับนอน แหมชอบเสียงนี้มากเลย
เดี๋ยวนี้
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ยเฮ้ยหนูเจ็
โอ้ย
บ
ไปยังช้า
ไม่เอาแล้วออก
เฮ้ย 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 ออกไป กลับไป กลับไป
หนูเจ็บ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยอม
โอ้โหไม่ยอม เออมัน
โอ๊ยหนูเจ็บ
ยอมไม่ยอม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไป
หนูเจ็
ไปเฮ้ยสักกะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒฝากด้วยตีฝากไปด้วยสักกะทาวุฒังสักกะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักกะทาวุฒังเฮ้ยสักกะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไหวหมดมึง
บ
เฮ้ย ออกไปเอาให้สุดเอาให้ออกให้หมดที่คงค้างอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะ
หนูเจ็บมากเลยอาจารย์
สักกะทาวุฒังเวสุวรรณ อ๋อไปมึงอาบน้ำมนต์นะเรียบร้อย อาบน้ำมนต์แล้วกลืนกินเข้าไปแล้วล้างออกมา
โอ้ยหนูเจ็บมากเลยอะ
ไป เอาเถอะหมูผิดชีวิตเปลี่ยน ยังไงก็ต้องมานะเพราะไม่อย่าลืมนะมันทำส่งกันได้นะบางทีมันไม่ยอม นะ